เรื่องนี้เนี่ยผมให้ชื่อเรื่องว่า เสียงจากโทรศัพท์ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก10 ถึง 20 ปีที่แล้วอ่ะ ตัวของผู้หญิงคนเนี้ย เขาได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยอยู่ช่วงม.ต้น แล้วก็ตอนที่เรียนเนี่ย ผมว่าคุณผู้ฟังอ่ะน่าจะเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้ คือถ้าวันไหนโรงเรียนเราอ่ะ มีการจัดงานกันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬาสี งานรับน้องหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานของโรงเรียนอ่ะ เราจะรู้สึกตื่นเต้น แล้วถ้ามันเป็นงานที่เราชอบมากๆอ่ะ นอกจากความตื่นเต้นเนี่ยมันจะพานทำให้เราอ่ะนอนไม่หลับไปด้วย เพราะว่าอยากจะไปร่วมงานให้ถึงเร็วๆเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน มีผู้หญิงคนหนึ่ง เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง แล้วก็รู้ว่าต่อไปวันรุ่งขึ้นน่ะ จะมีงานที่ตัวเองอ่ะ ใฝ่ฝันว่าอยากจะมาร่วมงานโรงเรียนงานเนี้ยทั้งปีมีครั้งเดียวอยากร่วมมาก วันนั้นกลับมาที่บ้าน นอนไม่หลับฮะ พยายามจะข่มตาให้หลับ แต่ก็ไม่หลับ เพราะว่าตื่นเต้นอยากให้ถึงวันพรุ่งนี้ไวๆ แล้วเวลาคนนอนไม่หลับอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ เมื่อ20ปีที่แล้วเนี่ย อินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลายเท่าวันนี้นะ ถ้าเป็นทุกวันนี้เนี่ย ก็จะดู Facebook ฟังเพลงดู YouTube ดูซีรีส์อะไรกันไปใช่ไหม แต่นึกดูว่าเมื่อ20ปีที่แล้วอ่ะ ไม่มีของอะไรพวกนี้อ่ะ สิ่งแรกที่เขานึกถึงเลยเนี่ยคือ โทรไปคุยกับเพื่อนแล้วกัน ก็จะมีโปรตามค่ายต่างๆเนาะโทรฟรีเครือข่ายนี้กี่นาทีกี่นาทีแบบเนี้ย ก็โทรไปหาเพื่อนคนหนึ่ง ก็คุยกัน ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 2 ทุ่ม ก็ลากยาวไปเลยฮะ จนถึงประมาณสัก 4 ทุ่ม ในขณะที่กำลังคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ย มีเสียง เคาะประตู ตอนนั้นเขาคิดว่าพ่อเนี่ย มาเคาะประตูหรือเปล่า เพราะว่าในสมัยเด็กอ่ะน่าจะมีเหมือนกันคือเวลาเรานอนดึกและแอบคุยโทรศัพท์แบบเนี้ย ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มาดุว่าไอ้ทำไมยังไม่นอนเดี๋ยวยึดโทรศัพท์เลยนะ เขาก็กลัวว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ก็เลยรีบเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ใต้หมอน แล้วก็แกล้งหลับ ในขณะที่กำลังแกล้งหลับเนี่ย ก็มีเสียงเคาะ เหมือนพ่อเช็คดูว่าลูกเขาอะหลับหรือยัง ซึ่งเคาะแบบดังมาก ครั้นว่าเขาจะไปเปิดให้เนี่ย ก็กลัวว่าพ่ออาจจะรู้ว่าตัวเองอะ ยังไม่ได้หลับ ก็เลยข่มตาฟังเสียงไป พอเสียงเคาะเนี่ยเริ่มดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเนี่ย ก็ค่อยๆเบาลง แล้วก็มีเสียงเนี่ย เดินห่างออกจากห้องไป ตอนนั้นเนี่ยเขารู้เลยว่า พ่อเนี่ย น่าจะไปเอากุญแจสำรองมาไขห้องเขาแล้วแหละ เพราะว่าเคาะแล้วไม่เปิด พ่อต้องไขมาดูแน่ ก็มีเสียงเดินย่ำกับไม้ไปครับเสียงไม้เนี่ยก็ลั่นแอด แอด แอด ตามเสียงจังหวะการเดินของพ่อไป เสียงเนี่ยก็หายไปพักหนึ่ง ประมาณสัก10 นาที มีเสียงเดินกลับมา เขาก็ข่มใจแล้วว่า เดี๋ยวพ่อเนี่ยต้องมาแน่นอน แป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะ มีเสียงไขประตู เขานอนหงายหลับตาเลย แกล้งหลับเลยรู้ว่าพ่อไงก็มาแน่ แกล้งหลับตาปุ๊บ มีเสียงเปิดประตูเข้ามา ตามมาด้วยเสียงเดิน แล้วก็ไม่หยุดอยู่ปลายเตียง เขาก็หลับตาภาวนาในใจเลยว่า อย่ามานะอย่ามาปลุกนะหลับแล้วอย่ามายุ่งอย่ามาปลุกหลับแล้วข่มตานอน สักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนคนน่ะ ปีนขึ้นมาบนเตียง ขึ้นมาแอดปุ๊บ เตียงยุบ แล้วก็เดิน ไปรอบๆตัวของเขา ที่นอนเนี่ยก็ยุบไปทีละข้าง ยุบไปทีละข้างทีละข้าง จนเขารู้สึกว่า พ่อเขาที่เดินขึ้นมาเนี่ยอยู่ข้างๆตัวเขาแหละ แต่เขายังไม่ได้ลืมตานะ เขาบอกว่าตอนนั้นเขายังลืมตาไม่ได้เขาแกล้งหลับอย่างเดียว และในจังหวะที่ เขากำลังลุ้นอยู่ว่าพ่อเขากำลังจะทำอะไร จู่ๆคนที่อยู่บนที่นอน ก็ทิ้งตัวลงมาตึ้ง แล้วตัวเขาคือเด้งจากที่นอนเลยเหมือนเวลามีคนทิ้งบนที่นอนแรงๆ ตัวเราก็จะเด้ง เขารู้สึกว่าตัวเขาเด้ง แล้วก็หล่นลงไปที่นอนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าพ่อเขาว่าอาจจะทำอะไรแปลกๆกับเขาหรือเปล่า พยายามจะข่มใจข่มตาหลับให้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 หลับ จนในจังหวะที่กำลังข่มใจตัวเองอยู่นั้นน่ะ แวบหนึ่ง นึกขึ้นได้ว่า ประตูห้องอ่ะ มันถูกคล้องสายยูอยู่ ถ้าเป็นคุณพ่อไขประตูเข้ามาจริงๆ จะเข้ามาไม่ได้นอกจากเขาจะไปเปิดสายยูให้ ทีนี้รู้แล้วว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ย ไม่ใช่พ่อแน่ๆก็เลยกรี๊ด ลั่นห้องเลย จนแม่เคาะประตูหน้าห้อง ลูกลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไรเคาะปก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 เรียกลูกสาว ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาพยายามจะลุกไปเปิดประตูนะ แต่ว่าทำยังไงมันก็ลุกไม่ได้ จนพ่อที่อยู่หน้าประตูพังประตูเข้ามาปัง วิ่งมาหาลูกสาว ก็ช้อนตัวลูกสาวขึ้นมากอดครับ ตัวของผู้หญิงคนนี้ก็ร้องไห้แล้วแม่เจออะไรหนูร้องร้องร้อง จนพ่อกับแม่เนี่ยรู้สึกว่าเห็นท่าไม่ดี ก็เลยพามานอนที่ห้องนอนของตัวเอง และเขาก็นอน กอดกับแม่กับพ่อไปในคืนนั้น กระทั่งตื่นเช้ามา ก็เดินทางไปโรงเรียนพ่อก็ไปส่งโรงเรียนตามปกติ ก็ไปคุยกับเพื่อน ว่าเฮ้ยเนี่ยโอ้โหเมื่อคืนน่ะ ไม่ได้นอนเลยเนี่ยเมื่อคืนน่ะ อยากจะหลับนะแต่ก็ไม่หลับตื่นเต้นก็คุยกับเพื่อนคนนั้นคนนี้ตามภาษาเด็กวัยรุ่นน่ะเนาะ จนระหว่างที่คุยไปอ่ะ ไปเจอกับเพื่อนคนหนึ่ง คือเพื่อนคนที่คุยโทรศัพท์ด้วยกันเมื่อวานเนี่ยแหละที่คาสายกันอยู่ เพื่อนก็เลยบอกว่า แหม แก เมื่อคืนน่ะตื่นเต้นหรือไงไม่ได้นอนเลยนะ เขาเลยบอกว่า รู้ได้ไงว่าไม่ได้นอน เนี่ยเขาก็ไม่ได้นอนจริงๆนั่นแหละ เพื่อนที่อยู่ปลายสายก็เลยบอกว่า ก็รู้แหละว่าไม่ได้นอนอ่ะก็เห็นเมื่อคืนน่ะ หัวเราะทั้งคืนเลยคุยโทรศัพท์กับฉันเนี่ย นั่งหัวเราะทั้งคืนเลยชวนคุยอะไรก็ไม่ยอมคุยเอาแต่หัวเราะแกเป็นอะไรของแกวะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เฮ้ยโทรศัพท์ ก่อนที่ตัวเองจะนอนลงไปอ่ะ เขาไม่ได้วางโทรศัพท์นี่หว่า เขาเอาโทรศัพท์อ่ะ ใส่ไว้ใต้หมอน แล้วพอเจอเรื่องที่เล่ามาให้ฟังอ่ะ ก็เลยลุกออกไปเลยทั้งๆที่ยังไม่ได้วางโทรศัพท์อ่ะ หมายถึงว่าแล้วใคร เป็นคนคุยกับเพื่อนเขาในคืนนั้น จนถึงทุกวันนี้อ่ะ ตัวของคนที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้บอกเพื่อนเขานะว่า วันนั้นน่ะ เขาไม่ได้เป็นคนคุยกับเพื่อน เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับ